สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินลำหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน ซึ่งเรียกได้ว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความทันสมัยที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับผมหรือถ้าเกิดไปถามนักบินหลายๆคนเนี่ยเขาก็คงจะตอบว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยแหละคือเครื่องบินที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้แล้วจริงๆเพราะเรียกได้ว่าตัวเทคโนโลยีของมันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่โคตรจะล้ำสมัยแบบล้ำสมัยมากๆเป็นเครื่องบินแห่งอนาคตนะครับผมที่กองทัพอากาศหลายๆประเทศเนี่ยอยากจะจับจองเป็นเจ้าของกันอย่างมากเลยรวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วยนะครับเจ้าเครื่องบินลำนี้ลำเดียวเนี่ยมันสามารถนะครับผมใช้งานทดแทนเครื่องบินได้หลายประเภทเลยไม่ว่าจะใช้ทดแทนเครื่องบิน fighter เครื่องบิน interceptor นะครับผมเครื่องบิน Attack Aircraft ที่ไว้ใช้โจมตีภาคพื้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งนะครับผมใช้ยิงอาวุธนิวเคลียร์ได้อีกด้วยนะเจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นลำอื่นลำไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Lockheed Martin F-35 Lightning 2 นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับมันกันดีกว่านะครับเครื่องบิน Lockheed Martin F-35 ที่มีชื่อเล่นว่า Lightning 2 เนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ที่ถูกผลิตคิดค้นขึ้นมาโดยบริษัท Lockheed เป็นเครื่องบิน 1 ที่นั่ง 1 เครื่องยนต์นะครับโดยที่มันเป็นเครื่องบินรบประเภท Stealth Multi Role นะครับผมหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันคือเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทแบบล่องหนเพราะมันสามารถนะครับผมปฏิบัติภารกิจทางอากาศเนี่ยได้หลากหลายจริงๆเลยตั้งแต่นะครับการใช้แบบ Air to Air Combat หรือว่าการยิงขับไล่กัน การครอบครอง Air Superiority นะครับผมหรือว่าการครอบครองอำนาจทางน่านฟ้า ใช้บินตรวจตราลาดตระเวน ใช้ในภารกิจ Close Air Support หรือว่าภารกิจการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดนะครับผมก็คือเอาไว้ใช้จัดการกับทหารราบจัดการกับรถถังเนี่ยสุดยอดเลยจริงๆหรือสามารถนำไปใช้ทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีต่างๆได้รวมไปถึงหัวรบนิวเคลียร์ด้วยนะครับซึ่งเจ้า F-35 เนี่ยนะครับผมมันถูกผลิตออกมาเป็น 3 รุ่นนั่นก็คือ F-35A F-35B และ F-35C นะครับโดยที่ฟังก์ชันของแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปและก็มีราคาที่แตกต่างกันออกไปด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันอีกทีนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับประวัติของมันก่อนนะครับเจ้า F-35 เนี่ยมันเป็นเครื่องบินรุ่นต่อมานะครับผมจากเครื่องบิน X-35 ซึ่งเรียกได้ว่า X-35 เนี่ยบรรพบุรุษของมันเนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปี 2000 ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นคอนเซปต์แห่งเครื่องบินของอนาคตว่าเฮ้ยเนี่ยบริษัทของเราเนี่ย Lockheed Martin เนี่ยอยากจะสร้างเครื่องบินขึ้นมารุ่นหนึ่งเนี่ยที่มันสามารถนะครับผมโอ้โหใช้งานได้ทุกภารกิจเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องบินโจมตีหรือแม้กระทั่งเอาไว้ทิ้งหัวรบทิ้งระเบิดได้บริษัท Lockheed Martin เนี่ยจึงสร้างเจ้า X-35 มา เพื่อมาเป็นคอนเซปต์นะครับผมเป็นรุ่นต้นแบบที่ยังไม่ได้ติดอาวุธยังไม่มีความทันสมัยอะไรเลย แต่เอามาเพื่อเข้าประกวดในงานประมูลอาวุธของสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือโปรแกรม Joint Strike Fighter โปรแกรมนะครับมันเป็นโปรแกรมที่จะหาเครื่องบินทันสมัยรุ่นใหม่กับกองทัพสหรัฐ ซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาแหละ แต่ว่ารุ่นนี้แหละครับไอ้ X-35 เนี่ยมันเป็นต้นแบบของ F-35 Lightning 2 ที่เรารู้จักกันในวันนี้ ซึ่งเจ้า X-35 ของ Lockheed Martin เนี่ยก็สามารถเอาชนะเครื่องที่ฝั่ง Boeing เนี่ยเอาเข้ามาประกวดเหมือนกันนั่นก็คือ Boeing X-32 ซึ่งก็เป็นรุ่นคอนเซปต์เหมือนกันยังไม่มีอาวุธอะไร แล้วหลังจากที่ Lockheed Martin เนี่ยชนะในโครงการนี้ไปนะครับในปี 2000 บริษัทก็ใช้เวลาอีก 6 ปีนะครับผมจนสามารถพัฒนา F-35 Lightning ออกมาได้เป็นที่สำเร็จในปี 2006 แต่กว่าที่กองทัพสหรัฐจะได้ใช้จริงๆเนี่ยมันคือปี 2012 นะครับผมซึ่งถูกใช้โดยเหล่าแรกเนี่ยคือนาวิกโยธินนั่นเองนะครับอย่างที่เราบอกไปว่านะครับเจ้าเครื่องบิน F-35 เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในโครงการ Joint Strike Fighter นะครับ ซึ่งไอโครงการนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลดประเภทของเครื่องบินรบลงนะครับผมจากเดิมที่ต้องมี Interceptor มี Fighter มี Attack Aircraft มี Bomber เขาอยากจะลดนะครับผมให้มันรวมกลายมาเป็น Multi Role นะครับผมหรือว่าเครื่องบินที่สามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเจ้า F-35 เนี่ยมันจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอามาแทนนะครับผมเครื่องบินรุ่น F-16 ซึ่งมันเป็นเครื่องบินขับไล่ถูกไหม A-10 นะครับเป็นเครื่องบินที่ไว้ใช้โจมตีภาคพื้นหรือเป็น Attack Aircraft และรุ่นอื่นๆเก่าๆอีกมากมายเนี่ยนะครับโละออกไปใช้ F-35 แทน แต่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าเครื่องบินทุกประเภทเนี่ยจะถูกโละแล้วใช้เป็น F-35 นะครับผม เพราะมันก็ยังมีเครื่องบินลำใหม่ๆของสหรัฐอีกหลายรุ่นที่ยังปฏิบัติการได้ดีอยู่และเผลอๆจะดีกว่า F-35 ในบางเรื่องด้วย ยกตัวอย่างเช่น F-22 Raptor เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ยังปฏิบัติการ Air to Air Attack ได้ดีกว่า F-35 อยู่ หรือแม้กระทั่ง A-10 เนี่ยที่มันจะถูกนำมาทดแทนเนี่ยนะครับบางรุ่นเนี่ยที่เป็น A-10 ปีใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะปฏิบัติภารกิจสนับสนุนทางอากาศได้ดีกว่า F-35 อยู่นะครับผมคือเรียกง่ายๆเนี่ยว่า F-35 เนี่ยนะครับมันจะกลายมาเป็นเครื่องบินที่เป็นกระดูกสันหลังใหม่ของกองทัพสหรัฐแทน F-16 ซึ่งตอนนี้เนี่ย F-16 เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีจำนวนมากที่สุดในกองทัพสหรัฐแล้วมากถึง 930 กว่าลำเลยที่ยังคงประจำการอยู่ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมนอกจากสหรัฐเนี่ยที่วางแผนจะโละเครื่องบินรุ่นเก่าๆและเอา F-35 มาลงแทนเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายประเทศเลยนะครับผมที่อยากได้เจ้าเครื่องบินลำนี้มากๆเพราะมันโคตรจะทันสมัยเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเพียงไม่กี่ประเทศเองนะครับผมที่ได้ใช้เครื่องบินลำนี้เพียง 8 ประเทศเท่านั้นเองนั่นก็คือสหรัฐ สหราชอาณาจักร นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ อิตาลี อิสราเอล ออสเตรเลีย เกาหลี และญี่ปุ่นนะครับคือเรียกได้ว่าจริงๆใครๆก็อยากได้เนี่ยแต่ปัญหามันเนี่ยนะครับคือ Lockheed Martin เนี่ยผลิตเครื่องบินลำนี้ให้ไม่ทันขนาดสหรัฐเองเนี่ยนะครับผมยังมีการล่าช้าเกิดขึ้นเลยนั่นจึงทำให้กองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยนะครับจำเป็นต้องสั่งเครื่องบินรุ่นเก่าๆที่ผลิตใหม่ออกมาเพื่อใช้แทนนะครับผมรอ F-35 มาไปก่อนด้วยความที่เทคโนโลยีของมันเนี่ยครับโอ้โหล้ำสมัยมากๆแต่ละอย่างเนี่ยทำให้การผลิตของมันเนี่ยก็ยากตามขึ้นไปอีกนะครับเพราะมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีของ Lockheed Martin ไงหลายอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เทคโนโลยีของบริษัทอื่นๆนะครับผมซึ่งมีเทคโนโลยีอะไรบ้างล่ะที่มันเจ๋งๆเนี่ยเห็นบอกว่าเจ๋งนักเจ๋งหนาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคือ F-35 เนี่ยนะครับผมมันถูกผลิตออกมาเป็น3รุ่นใช่ไหมอย่างที่เราบอกโดยที่3รุ่นเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีจุดที่เหมือนและจุดที่แตกต่างกันออกไปจุดที่เหมือนกันของทุกรุ่นเนี่ยนะครับผมมันจะเหมือนกันอยู่ 80% หลักๆเนี่ยมันก็คือตัวของโครงเครื่องบินตัวของห้องนักบินนะครับผมตัวของเซ็นเซอร์ที่เรียกได้ว่าโคตรจะทันสมัยเลยซึ่งเซ็นเซอร์หลักของมันเนี่ยมันคือเรดาร์รุ่น AN/APG 81 ซึ่งถูกผลิตโดยบริษัทหุ้นส่วนอย่าง Northrop Grumman Electronic System ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเรดาร์เครื่องบินนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยซึ่งมันก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ย่อยอื่นๆอีกประมาณ6อย่างแต่โดยรวมเนี่ยระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยทำให้มันนะครับสามารถตรวจจับติดตามตำแหน่งขีปนาวุธสามารถทำให้เจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันล่องหนในจอเรดาร์ของศัตรูได้มันจึงกลายเป็น stealth fighter ตามวัตถุประสงค์ของมันเลยซึ่งนอกจากเทคโนโลยีล่องหนแล้วเนี่ยมันยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ผสมผสานหลายอย่างที่ใช้ร่วมกับเซ็นเซอร์ที่เราได้พูดไปเนี่ยทำให้มันเนี่ยนะครับสามารถล็อกเป้าหมายโจมตีศัตรูได้อย่างแม่นยำระบบเครือข่ายข้อมูลภายในของมันเนี่ยนะครับสามารถส่งได้เร็วถึง 1,394 บิตคือเรียกว่าคอมพิวเตอร์ก็โคตรจะเทพแล้วอ่ะใช้ประกอบกับนะครับผมหมวกนักบินรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่าใส่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับแว่น VR เลยนะครับมันไม่ใช่หมวกนักบินธรรมดาเพราะมันเนี่ยมีระบบล็อกเป้าหมายข้างในแล้วก็นะครับผมจำลองภาพที่สามารถทำให้มองเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวของเครื่องบินได้เลยนั่นเนี่ยนะครับผมทำให้ทัศนวิสัยของนักบินเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถมองได้360 องศาเลยนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวของเครื่องยนต์กันบ้างเครื่องยนต์เนี่ยนะครับผมใน3รุ่นเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เหมือนและแตกต่างกันอยู่คือหลักๆเนี่ยนะครับผมมันจะใช้เครื่องยนต์ของบริษัท Pratt & Whitney F135 นะครับผมซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ของรุ่นมาตรฐานแต่ว่านะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยมันคือระบบการนำเครื่องขึ้นลงของทั้ง3รุ่นนะครับเจ้า F-35A เนี่ยระบบนำเครื่องขึ้นลงเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นแบบปกติก็คือมีรันเวย์นะครับผมนำเครื่องขึ้นนำเครื่องลงเขาจะเรียกระบบนี้ว่า CTOL หรือว่า Conventional Take Off and Landing ส่วนนะครับผม F-35B และ F-35C เนี่ยจะเหมือนกันตรงที่มันสามารถใช้ระบบขึ้นลงแบบ VTOL ได้หรือว่า Vertical Take Off and Landing หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆเนี่ยมันก็คือการขึ้นลงแบบแนวดิ่งนั่นเองนะครับสามารถจอดแบบเฮลิคอปเตอร์ได้เลยซึ่งรุ่น B กับรุ่น C เนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยคือรุ่น C เนี่ยจะถูกดัดแปลงให้ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐได้ ทีนี้หลายคนเนี่ยนะครับก็อาจจะสงสัยกันเรื่องอาวุธถูกไหมว่า F-35 เนี่ยนะครับแต่ละอันเนี่ยมีอาวุธแบบไหนกันบ้าง เราจะมาพูดกันถึงสิ่งที่มีเหมือนกันก่อนเลยในทุกรุ่น นั่นก็คือนะครับผมปืนกลอากาศรุ่น GAU 22A ที่มีอยู่ 4 ลำกล้องนะครับผมขนาด 25 มิลลิเมตรกับนะครับผม missile ต่อสู้ทางอากาศ 2 ลูก อันนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธมาตรฐานที่ติดมาทุกรุ่นนะทุกรุ่นจะมีเหมือนกัน แต่ว่านะครับทีนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะติดอะไรเพิ่มเติม หรือว่าเอาอะไรออกไปมากน้อยขนาดไหน แล้วแต่การใช้งานนะครับผมมันเนี่ยสามารถใส่ missile เพิ่มได้อีก 2 ลูกนะครับผมซึ่งมันอาจจะเป็น missile ต่อสู้ทางอากาศเพิ่มอีก 2 หรือว่าเป็น missile ที่ไว้ใช้โจมตีภาคพื้นเพิ่มอีก 2 ลูกก็ได้ ใส่ระเบิดขนาดต่างๆนะครับผมอาจจะเป็นขนาด 2,000 ปอนด์หรือว่าขนาด 1,000 ปอนด์อาจจะเป็นระเบิดรุ่น AIM 120 AIM 132 หรือว่าอาจจะเป็นระเบิด JDAM นะครับคือเอาง่ายๆเนี่ยมันสามารถถอดใส่นะครับผมเป็นโมดูลใช้งานได้หลากหลายตามวัตถุประสงค์ Multi Role Fighter ของมันจริงๆ ซึ่งนะครับผมเท่าที่เราพูดไปเนี่ยโอ้โหมันก็ดูเป็นเครื่องบินที่ perfect ดูเป็นเครื่องบินแห่งอนาคตที่สามารถดัดแปลงต่างๆ นานามากมายได้ โดยที่เขาคาดการณ์กันไว้ว่าเจ้าเครื่องบิน F-35 ลำนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมี lifespan อยู่ที่ประมาณ 60 ปี อายุ 60 ปีของการใช้งานเนี่ยถือว่านานมากๆเลยนะ ซึ่งราคาลำหนึ่งเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณนะครับผม 122 ถึง 150 ล้านดอลลาร์ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สเปค ซึ่งก็เรียกว่าไม่แพงเท่าไหร่เลยสำหรับเครื่องบินประเภทนี้ แต่ปัญหาของมันก็คือจริงๆ แล้วเนี่ยราคามันไม่ได้อยู่แค่ 150 ล้านนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้เครื่องบินลำนี้จริงๆเนี่ยคุณนะครับต้องมีเงินมากถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับฮะ1ล้านล้านเลยเหรอถ้าแปลเป็นเงินไทยนี่เท่าไหร่เนี่ยก็คือ 30 ล้านล้านบาทนะจะมีไอ้เครื่องบินลำนี้ลำหนึ่งนี่ต้องมีเงิน 30 ล้านล้านเลยเหรอทำไมถึงเป็นอย่างนั้นกันล่ะเอ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามาหาคำตอบกันต่อดีกว่านะครับว่าทำไมเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันถึงมีราคา 30 ล้านล้านบาทกันแน่รอติดตามกันได้เลย วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมและถ้าเกิดใครเนี่ยรู้อะไรที่ผมขาดตกไปเนี่ยคอมเมนต์บอกกันมาเสริมได้เลยยินดีครับ ซึ่งถ้าข้อมูลอันไหนเป็นประโยชน์นะเดี๋ยวผมจะ pin ไว้ให้เลยนะครับทุกคนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ